สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการเริ่มต้นที่จุดสบายสบายกับกระเจี๊ยบจิ๊บจิ๊บ EP ที่ 8 กันนะคะ วันนี้นะคะ เจี๊ยบก็มีบทแผ่เมตตา และบทกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรอย่างง่ายๆ มาฝากให้กับเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกๆท่านค่ะ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ได้ในทุกๆครั้งนะคะ ที่เราทำบุญ ทั้งการให้ทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนาค่ะ เมื่อเราทำบุญใดๆนะคะ ก็จะปรากฏเป็นแสงทิพย์ที่เกิดจากบุญกุศล เป็นแสงสว่างเกิดขึ้นมาค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะก็ให้เราเนี่ยทำจิตของเราให้เป็นสมาธิค่ะ ให้รวมจิตให้เป็นดวงแก้วใสๆ อยู่บริเวณกลางท้อง แล้วแผ่บุญกุศลที่เกิดขึ้นให้ขยายวงออกไปนะคะ โดยท่องบทแผ่เมตตาให้กับตนเอง ให้กับสรรพสัตว์ และบทกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยให้แผ่ขยายออกไปค่ะ ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ บทแผ่เมตตาให้แก่ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อหังนินทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อหังอนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหรามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกาย สุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา โหนตุ จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาท เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆา โหนตุ จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร กัมมโน กัฏฐาโน กัมมะ ปัจเจกพุทโธ พุทธัง ทั่วจักกวารัง ธัมมัง ทั่วจักกวารัง สังฆัง ทั่วจักกวารัง ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศล จากการเจริญภาวนานี้ แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใด หรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ แล้วโปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเถิด
ค่ะ เจี๊ยบเถิด
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ในการสร้างความดี ในการสวดมนต์ ในการเจริญภาวนา ในการแผ่เมตตา แผ่บุญแผ่กุศลให้กับตนเองและให้กับสรรพสัตว์ค่ะ เพราะความบังเอิญของชีวิตนั้นไม่มี การเวียนว่ายตายเกิดนั้นมีอยู่จริง ปรารถนาให้ทุกคนมีสติในบาปและบุญ เพราะถึงอย่างไรทุกคนก็ต้องใช้สิ่งนี้ เป็นเสบียงทิพย์ในการเดินทางไปยังโลกหน้า สิ่งที่อยากบอกกับทุกๆคนคือ โทษของความประมาทนั้นมันเร่าร้อนและทุกข์ทรมานมาก ก็ให้หมั่นสร้างคุณงามความดี สะสมบุญกุศล ในระหว่างที่เราทุกคนยังเป็นมนุษย์กันอยู่นะคะ เพื่อให้ชีวิตการเป็นมนุษย์ของเราราบรื่นเจริญรุ่งเรือง และเป็นเสบียงทิพย์ในการใช้เดินทางไปยังโลกหน้าได้อีกด้วยค่ะ วันนี้เจี๊ยบก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ